มาครับอยู่ดี185ครับผม พ่อเขาว่าออกห้างแท้นะครับ แรงกับมัวทำเป็นทรงนะพ่อเอ้ย เดี๋ยวมาดูตัวยูดีตัวแรงครับผมน่าจะไล่เพียงช้ามาพอสมควรนะครับ กระดาษก็สั่น <laughs> สุดเลยมันปะ โอ้โห แรงเขาจริงๆครับ ปฏิโต โอ้ สมพอแล้วไว้นี่ เอ้ย ป้ารถขวดค้นกับบอกอย่า คนออกผมจีว่าน้ำได้หรือคนบอดกับบอกไหม โอ้แรงเกิน นะ แรงเกิน แรงเกิน มึง หอนมองกัก เสิร์ฟเลยพ่อ ไม่ต้องแนมหาอุไดเสิร์ฟเลย มากปานนี่อ๋อ <laughs> เสิร์ฟเลยไม่ต้องถามอุได <laughs> เอ้าบ่พอบ่ยอมอีก <laughs> เอ้ยไม่ยอมอีกครับผม จะเสิร์ฟไปถึงหม่องได้วางท่าน เป็นไหนเลยครับ อ๋อติดโต เอ้ยเอ้ยเอ้า เฮียงเหมือนเฮียงยกโป้เลยกันนี่ เอาเรื่องวะ เก่าแต่เก่าครับผม ไม่ได้เก่าเฉยๆเก่าด้วยนะ ไม่ธรรมดา จ้าผม ขโมงโฉงเฉงครับผมช่วงนี้จัดไปครับ อู้นี่มิลีลูกพ่อเราแน่นอนนี่ลีว่ะ ว่าเป็นธรรมดาแล้วเหรอครับนี่ เอาเรื่อง น่าจะก่อเพียงช้ามานี่ครับเนี่ย แรงมันแรง แรงอีหลี <laughs> ยอมรับเลยว่าความแรงนี่ มาหลดครับต้นลายคันผมว่าคันนี้แหละแต่งงมูแล้วเนี่ยผมว่านี่ ผมว่าตึงกว่าเพื่อนแล้วคันนี้นี่ผมว่านี่ยังไงก็ตึงกว่า มันแรงจัดนะ เอาไม่อยู่ดิโอ้โห จัดไปครับรอดูคันอื่นครับผม มาแล้วครับไงงองมาแล้ว รอเข้าเฮดินนะผม240แรงนะผมได้ยินว่าปั๊มใหญ่เทอร์โบว่างั้น เครื่องไทยบกหลง จะม่วนได้วะ จะ ม่วนเลยครับผม อ๋อ มาครับแรงบนดีๆวะโอ้โห โอ้โห มาดิครับ ก็มาดิครับ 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 <laughs> แต่แกสั่งไปเลยเบิ่งเถอะแกแล้วเบิ่งแต่ควนรถครับผม ควนรถมันบังตาครับ โอ้ โอ้โห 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 จบเลยครับพอพินมอง โอ้แกนใหญ่ โอ้โหแกนใหญ่ครับผม10 ล้อตัดครึ่งดีๆนี่เองครับคันนี้ โอ้10 ล้อตัดครึ่งครับ สุดแล้ว เติน เติน มันจะดัง อย่าว่าทับถ่ายเด้อวะ ยังไม่เข้าใจรถครับผม ขับรถได้ถึงเฉียดมาก โอ้โห สุดเบอร์อะ นี่โต ถึงเฉียด สุดในรุ่นแล้วคันนี้10 ล้อตัดเครื่องครับ โอเคครับ แม็กทอครับผมแม็กทออีกแล้วครับผม ทีมนี้เขาเล่นแม็กทอกเยอะนะครับ รอเดี๋ยวรอชี้เป้าก่อนครับ รอชี้เป้าก่อนจะยังไงดีก่อนเพราะว่า อ๋อ เดี๋ยวยาวไปเลยครับผม ยาวไปเลยครับ ยาวไปเลยครับผม โอ้คันนี้ทอบละ